แม่จับปากหมี จับปากหมา อันนี้ปากหมีอันนี้ปากหมา หน่อยนึง ไม่เป็นไรหรอกเดินขึ้นไหว้พระแม่ไม่ปวดไม่เมื่อยอยู่แล้ว นี่มีตู้หยอด
โรตี ร้อนมากกินไม่ได้ แม่เป็นไงบ้างคะ อร่อยแม่อร่อยทุกอย่างช่วงนี้แม่หิวป่ะ อร่อย ยกโชว์เลยนะแม่ยกโชว์กล้องเลยนะ
ตอนนี้โต๊ะจะเต็มแล้วครับเรา
อร่อยยกโชว์กล้องเลยแม่
นี่ เพิ่งจะรู้ว่าตำนานนาง12ถ้ำนาง12อยู่ที่ เนินมะปรางบ้านมงเนินมะปรางนี่เองเราเคยได้สุภรักษ์นะคะ
พิสูจน์ สุภรักษ์พักผ่อนครับ เดินเข้าไปอย่างภาพที่สวยงามมากครับ
ทุกอย่างนี่ใส่ลงตู้นี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเกตก็
อ๋อเกศพญานาคใส่นี่
เกตตรงนี้แล้วก็
นี่ อ๋อแล้วก็เขียนชื่อ
เอาน้ำมาแต่มันมีขวดลืมก็ลืมเนี่ย ยายนี่ ได้ไหมครับเนี่ย บูชาดอกไม้นี่เขียนนี่แหละ อ๋อ
อ่ะแม่
อันนี้เดี๋ยว
ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้น ที่จะขึ้นไปไหว้พระ ที่ ประดิษฐานอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะขึ้นไปกัน
ตำบล
นี้เราก็จะเดินไป ดูถ้ำหมี ไปชมถ้ำหมี
ไป
ไปง้น
นี่แคบ
มีร้านขายอาหาร หิวก็มานั่งกินอาหารแล้วก็ล่มอ่ะแบบไม่ร้อนแหละ
เมื่อกี้เห็นมีหมูทอดตรงนั้น
ใช่เดี๋ยวเราก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราก็ กลับมาแล้วก็มาหาอะไรกิน
รับประทานอาหารที่นี่เลย
หาอะไรกินรองท้องไว้ก่อน
เป็นลูกศิษย์วัดเลย
ไม่ใช่ อ๋อพอดีพระฉันเพลพอดีใช่ไหม
ใช่
มีพระเกจิอาจารย์ มีพระ คือพระเกจิดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ หลวงพ่อจาดเหรอ วัดบางกระเบา หลวงปู่ ชอบ หลวงพ่อภาษี หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อแช่ม เป็นพระเกจิ น้ำหกค่ะ เท้ามหาราชทั้งสี่ ยิ่งบูชาคาถาบูชา นี่เป็นเท้า ทตรสเหรอ ป้ายพังอะเขา
ท้าวมหาราชทั้งสี่
มีท้าวเวสสุวรรณ
เหมือนก็ถ่ายคลิปเราดูมันทำได้ยัง
นี่ ทำผานอนมันทำผานอนทำหมี
ไปนี่ มันก็มีปลา ใส่น้ำใส่ปลา
นี่เนี่ยปลาบุงบังบุงบังอ่ะ
ไม่มีหาเลี้ยง
ถ้ำพระนอนหลวงพ่อเพชรมณี จะมีหมีสองตัวนะคะ อยู่หน้าปากทางเข้าถ้ำนะคะ มีหมีสองตัว จับปากหมี แม่จับปากหมี จับปากหมา แล้วจับปากหมา อันนี้ปากหมีนี่ปากหมา
รถตักหมา
หมีหมา
อืม
นี่ค่ะ
ย้อนมาคัน
พระศิวลีขี่เต่า
อ่ะมาโก
เฮ้ยทำไมดูแปลกจังอะต้นน่ะดูแบบนั่นๆมากเลย
ข้างหน้าเหมือนต้น
ก็ทำตะปุ่มตะป่ำไว้คนอาจจะเดินล้มได้นะ แต่ก็กันลื่น แต่อาจจะเตะล้มได้
มันผสมอ่ะ
นี่เปล่าเข้างี้เข้าตรงนี้ เดินมาเงี้ย
แม่จะขึ้นไหวไหม
หน่อยนึง ไม่เป็นไรหรอกเดินขึ้นไหว้พระแม่ไม่ปวดไม่เมื่อยอยู่แล้ว
โอ้ย เจ็บตีนอ่ะ
เหยียบเป็นการนวดเท้า
อุ้ย
ถ้าใส่หินแบบไม่เดินแล้วเป็นนวดเท้าแต่จริงๆนะจะได้ไม่ลื่นไงบางทีเวลาหน้าฝนไง
ตีน เดินกันอะไร นี่ น้ำ เจ็บ
นี่มีตู้หยอด ตังทำบุญ
มีจอกเลย จอก
ฮะ
จอกทานก็หน่อยน้ำ
จะรับประทานน้ำศักดิ์สิทธิ์อะ หาทานไปสมัยนี้ไม่ได้เหมือนสมัยก่อน
เป็น หลวงพ่อ เพชรมณีปางไสยญาตินะครับ
แล้วเขาก็จุดธูปได้เนี่ย
สวยงามมาก
แต่ไม่ต้องจุดหรอกแต่ว่าแต่เขาให้จุดธูปจุดได้นะ จุดได้แม่ แต่บางคนเขาก็ไม่จุดจะได้ไม่นี้ เนี่ยมีคนร้อยจุดอะ
แม่
อ่ะเนี่ย พระองค์นี้สวยมากนะเนี่ยแม่
สวยมากเลย
เมื่อกี้ไฟเปิดน่ะสวยเลย ไฟกระพริบเป็นสีสีอ่ะเหมือนกับตั้งไว้เป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จังหวะแบบ
เช้าเลยเห็นมันแบบ
ก็เมื่อกี้เนี่ย
เห็น
เมื่อกี้เห็นไหม
ไม่ได้ดู มันก็ต้มฝาบ่ายว่าโอ้ดีไงเป็นมา
อืม
แล้ววะ
ตอนนี้หนูกำลังแบบท่องนะโมอยู่อะไฟก็กระพริบแวบแวบแวบเลย
อืม
กระพริบแบบนั้นเลยแม่ก็
ไม่
นั่งไหวอยู่คู่กับหนูแม่ไม่เห็นเนี่ย
เห็นดูไหม
ตกจังหวะแบบพอดีเลยอะกำลังท่องคาถาอยู่แล้วไฟกระพริบแวบๆแบบได้จังหวะแบบนี้พอดีเลย เดี๋ยวให้นั่งให้แม่นั่งนั่งรอไฟกระพริบนี่กระพริบแล้วเห็นไหม สวย อืม ไฟแบบนี้หาซื้อที่ไหนเนี่ยกระพริบเป็นสีอะแม่ มาตั้งเป็นจังหวะได้อะตั้งไว้อะ ก็จะเป็นแสงสีขาวแล้วก็เป็นไฟเป็นสี อืม ต้องหาซื้อมา ติดที่บ้านไว้สักอัน
นี่ไงไฟกระพริบอยู่ตรงนี้เนาะ
อืมสองมีสองอันสองฝั่ง
นี่ เป็นสปอตไลท์ไฟกระพริบ
ใช่
สี
แล้วเขาจะเปลี่ยนสี เป่งเป่ง
ของพี่เลย
11:30งั้นเดี๋ยวก็ พาแม่ไปรอพระฉันเพลเลย
เป็นลูกศิษย์เลย
เตี๋ยวเตี๋ยวนี่นี่ก๋วยเตี๋ยวนี่
โยกี
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอารมณ์ดี
จ้าอารมณ์ดีคือแม่ค้านะคะ ไม่ใช่ใส่กันทุกชานะ เขาเคยถามก็เลยหัวเราะ
<laughs>
อ่า
เอ
ก่อนเป็นน้ำตกรสดี
อ อืม
เป็น บรรยากาศดีไหมแม่ที่วัด
อากาศดี
อืม
อากาศดีร่มรื่นเย็น
ฝากนะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
สบายใจ
อืม
แต่ทำบุญแล้ว
อืม
คุณแม่กินต้มยำคุณแม่บอกอร่อย คุณแม่บอกคุณแม่จะจ่าย เงินเดือนแม่ต้องออก
อืม เดี๋ยวเราค่อยกลับไปเลี้ยงขนมจีนที่บ้าน แม่
ต้องเลี้ยงที่
โรตี ร้อนมากกินไม่ได้ แม่เป็นไงบ้างคะ ก็ อร่อยแม่อร่อยทุกอย่างช่วงเนี้ยแม่หิวป่ะ
อืม
อร่อย ยกโชว์เลยนะแม่ยกโชว์กล้องเลยนะ
ตอนนี้โต๊ะจะเต็มแล้วครับเรา
อืมอร่อยยกโชว์กล้องเลยแม่
ไม่รู้มีกล้องไหม
นี่ก็เป็นคลองยักษ์นะครับ ก็เพื่อเป็นสิริมงคล
และตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นบนเขากันแล้วนะคะ เตรียมพร้อมเสื้อพร้อมเพราะตอนนี้ แดดก็ร้อนแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะคะแต่ตอนขึ้นไปข้างบนไม่รู้จะร้อนแค่ไหน ก็มา จะหอบหรือไม่หอบ <laughs> ไปกันเลย
ไปเราไปดูกัน
ใกล้จะถึงแล้ว
นี่จะมาถึง ที่พัก ขั้นที่หนึ่ง
ก็จะมีแล้วก็จะมีทางที่จะขึ้นไปถึงองค์พระองค์ใหญ่แล้วก็จะมีที่เลี้ยวซ้ายออกไป น่าขึ้นทางซ้ายก็ขึ้นไปได้ เหลืออีก ช่วงนึงนะคะที่จะถึง องค์พระองค์ใหญ่ข้างบนนะคะ ก็แดดร้อนอยู่ หอบไม่หอบ
ไม่หอบ
กำลังจะเทองค์พระกันแล้วดีมากเลยที่เรามาวันนี้ เราได้เขียนแผ่นทอง ถ้าเป็นฤดูทำนาก็คงจะมองไปเขียวสุด นี่ถ้าเราอยากจะมาอีกทีนี่ก็ต้องเป็นฤดูทำนาฤดูฝน ถ้าจะดูสดชื่นมากแล้วถึงเวลานั้นองค์พระก็น่าจะสมบูรณ์เนี่ยมีพญานาคที่ยังไม่ติดเกล็ดนะอันนี้เราเมื่อกี้เราก็ทำบุญเกล็ดพญานาคไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้มีจิตศรัทธาคนไหนก็อยาก ติดเกล็ดพญานาคนะคะมาได้ที่วัดนะคะ ที่นี่มีให้ทำบุญเกล็ดพญานาค ตอนนี้เราก็เดินลงมาจะถึงข้างล่างเลยค่ะเดินลงก็คือชิลมากค่ะ ไม่เหนื่อยเลยแต่ที่จับร้อนค่ะ ร้อนมากเลยนะคะเหงื่อเต็มเลยค่ะ เราก็ลงมาจากข้างบน องค์พระใหญ่แล้วนะคะตอนนี้เราก็จะไปกันต่อ แถวแลนด์มาร์คบ้านมุงนะคะเพราะว่า นี่ก็เลยปีใหม่มา จะพอเดือนแล้วใกล้จะสิ้นเดือนมกราคมแล้วนะคะก็จะไปดูว่าบ้านมุง ยังมีอะไรให้เราได้ไปดูบ้างเราก็จะไปจุดอื่นๆในแถว ย่านแลนด์มาร์คบ้านมุง ไปกันต่อเลย ก็เข้าเขต แลนด์มาร์คบ้านมุงแล้วนะคะ มาแล้วแล้วก็เลี้ยวรถเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาดูซิว่า ในนี้ยังมีสวนดอกไม้เหลืออยู่บ้างไหม
เอาตรงนี้ก็ไปก็ออกอย่างนี้จะมีเปิด ส่วนนี้สวยไหม แล้วก็เลย
มีภูเขาสวยไหม สวยนะ
เป็นเขาหินปูนเนี่ยสิ่งที่ที่นี่สวยเขาก็คือเพราะมันเป็นเขาแบบนี้แน่ ทั้งย่านก็คือเป็นเขาแบบนี้หมดเลยแล้วเวลาถ่ายถ้าเป็นมุมสูงก็คือจะสวย
ไปคนตัวสวนบ้าง
เอาไปปลูกที่บ้านเรามั่งนี่
นี่หมดอายุแล้ว ไป
หมดอายุแล้วต้องใส่ม่วงนี่ นี่แหละ
หมดไปถ่ายที่นั่น
ไปโอ้ตรงนั้นสวยไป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  เดินหนึ่งรอบแล้วก็เดินกลับ ไปพักผ่อน สวยอยู่ โอ้ตรงนี้สวยนะ
แถวนี้ดอกไม้สวย แอบมาตามดู สองคน แถวนี้ดอกไม้สวยเลย
แขกมาตามดูเจอกันเลยกำลังพาแม่ ชมทุ่งดอกไม้อยู่
อุ้ยดอกหงอนไก่อันนี้ยังสวยอยู่เลยอ่ะ
อืม สวยมาก
ยังสวยสดอยู่เลย อย่างน้อยก็ยังดียังได้ดอกไม้สวยๆ เนี่ยยังมีดอกไม้สวยๆให้ได้ถ่ายบ้างอยู่
อืม
แล้วมีไปตรงริมโน้นก็จะเป็น
แม่ อืม
มีดอกกระดาษ สีถ่ายสีม่วงเวลาถ่ายคือมาดูเป็นแบบ เหมือนแบบสี่มิติมากอะเป็นภาพแบบเหมือนเราภาพทำเลยอะเวลาภาพออกมา
ทุ่งลาเวนเดอร์ อืม
เนี่ยจะถ่ายดอกอันเนี้ยแม่มันจะดูไอ้นี่มากเลย นู่นๆเดี๋ยวไปงน
ไป
อืม
สวย
เนี่ยเนี่ยสวนนั้นเนี่ยที่หนูปลูกตรงที่ค่ะสวนนะแม่ เนี่ยเวลาโตมาจะเป็นอย่างนี้
ต้นเทียนเลยเนาะ
เหมือนผักเสี้ยนเขาเรียกอะไรผักไม่ใช่นี่ต้นนี้
หนูปลูกก็ต้องอ่ะ โอ้เออ
อันนี้เป็นผักเสี้ยนฝรั่ง
นี่เขาเรียกต้นผัก
ใช่สนแฉก
ต้นผัก สวนดอกไม้เขาน้อย
สวนดอกไม้ เขาน้อย360องศา ก็ยังมีดอกไม้ สวยๆอยู่บางอย่างอาจจะเริ่มโรยบ้างแต่ก็ยังมีจุดที่ดอกไม้สดๆอยู่ แล้วก็เหมือนว่าเขาก็สลับสับเปลี่ยนก็ยังมีให้ได้ อืม ไปตรงนี้
ให้แม่ หลับ
มาเดินมาเดินมา ดอกไม้ก็ยังมีดอกไม้สวยๆอยู่หลายมุม อืม แล้วเวลาถ่ายลงไปในกล้องนะตรงเนี้ยแบบสวยมากอะดอกสีม่วงอะ
คนลูกนี้เลย
อืม
ถ่ายแล้วยัง
ถ่ายแล้ว เวลาไปเดินเนี่ยนะเราก็ถ่ายไปนะแม่จะเป็นแบบภาพแบบ ภาพเหมือนเราซ้อนภาพเอาเลยอะ
หนึ่งสองสาม ลงไปใหม่
นี่ไงถ้ำนาง12อ๋อมันเป็น สรุปแล้ว ถ้ำนาง12เป็นถ้ำที่มีตำนานเล่าขานมาว่ามีเศรษฐีสองผัวเมียคู่หนึ่งได้บนบานขอลูกกับเทวดา แต่เกิดความผิดพลาดเทวดาจึงเสกลูกให้กับเศรษฐี12คนทำให้เศรษฐียากจนลงเรื่อยๆ จนต้องนำลูกทั้ง12คนไปปล่อยป่านางยักษ์ สนธมานเจอและนำไปเลี้ยงพอนางทั้ง12โตขึ้นจนได้รู้ว่านางสนธมานเป็นยักษ์จึงหนีไปถึงเมืองกุตานครเจ้าเมืองคือท้าวรสสิทธิภพ เจอเกิดความถูกใจและพิเศษสมรสกับนางทั้ง12เพิ่งจะรู้ว่าตำนานนาง12ถ้ำนาง12อยู่ที่ เนินมะปรางบ้านมงเนินมะปรางนี่เองเราเคยได้ยินแต่นะเรื่องนาง12แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า อยู่ที่นี่
เราก็มาดูภายในถ้ำกันนะครับ อยู่ที่ บ้านมุง
ไป
เราก็ไปดูด้านในกันนะครับ
สถานที่
ของถ้ำนาง12นะครับ คงจะไม่ค่อยมีใครเข้ามาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
และครอบครัวและเจ้างานที่ ในการเกี่ยวกับการไปแชร์ประกันที่ของ
คนที่มาท้าพิสูจน์
พระรักนะคะ
สุภรักษ์พักผ่อนครับ เดินเข้าไปอย่าง
สุดแล้วค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่นาง12อยู่แน่เลย ที่ต้องมาอยู่ในถ้ำเป็นโถง นาง12นะคะข้างในเย็น เย็นหมูแปลกๆเหมือนกัน แท้ต้นกำเนิดอยู่ที่นี่เองนิทานพื้นบ้าน อะไรเงี้ย แหมที่นอนดีเนาะ แหม เราจะหลับแล้วจะหลับแล้ว ที่นอนดีมากเลย เบาะนอนนิ่ม
และนี่ก็คือถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับ
นี่ก็เป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อบุญมีสรีระสังขารที่อยู่ที่นั่น นี่ที่เก็บ ค่ะ
สรีระสังขารอยู่ข้างใน
ใช่
โลกไทย สาวตัวละโตสัมมา สัพพะโตทิฏฐินาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะเทวตาสัพพะโรคาพยาธิอันตรายโยวีนาสันเตขอยมความเจริญนะอโรคยาประภาความพระเดชตัวก็